เอ้านี่ผู้ใดซื้อหลาสิรุ่นอย่าบอกขอโทษเด้อ มันแม่นเจ้าดอก นิทาน นิทานะ สี่หลายรุ่นมาเถอะไป บาดนี้ไงเป็นสาวมาบาดผู้พ่อก็อยากให้ลูกสาวแต่งการแต่งงานมีเหย่ามีเรือนแล้วเพื่อจะได้เบิดห่วงเนาะ เล่งเข็นได้บาดนี้ ผู้ใหญ่กับผู้น้องก็มีผู้บ่าวแล้วบาด ผู้บ่าวของผู้ใหญ่เนี่ยเป็นเศรษฐีหนุ่มบางทั้งเมืองบางกอกว่าเถอะไป เป็นคนมั่งคนมีเนี่ยจังน้อย แต่ว่าลูกสาวหลานเนี่ยเป็นบักทิศบาทคนบ้านนอกขอกหน้าคนลากยา <laughs> รากยา คนระดับล่างว่าเถอะไป แต่ว่าถึงสิเป็นบักทิศก็เคยบวชเฮียนเด้ นั่นปัญญาปกของคอยเด้ บาดนี้อยู่กันหลายป่าหลายปีมากมีลูกมีเต่าเนาะ ทั้งลูกสาวลูกเขยก็ได้ ผู้พ่อนี่เป็นเศรษฐีว่าเถอะไป บุญมั่งสังกัญญาเพิ่นกันไหล ก็เลยคิดว่า เฮาสิยกบุญมั่งสมทรัพย์สมบัติทั้งหลายนี่ ให้ผู้ใดดีนอมันจะจื้อรอดตลอดฟังเป็นของตระกูลของเฮาตั้งแต่รุ่นปู่เฮาพุ่น ก็เลยสิทดสอบผู้เป็นเขยสันนิบาต ผู้ใดสิมีปัญญาดีนะ จังสิมอบสมบัติให้หลายกว่า สมบัติของตระกูลไว้ให้ดูแล ก็เลยส่วนบักเขยใหญ่กับเขยหน่อย ไปเที่ยว <laughs> ซึ่งส่วนบักเขยหน่อยกับเขยใหญ่ไปเที่ยวมันก็ย่างเข้าป่าบัด ย่างเข้าป่า ผู้พ่อเลี้ยวไปเห็นหน่อไม้บัด พ่อเฒ่า เลี้ยวไปเห็นหน่อไม้ก็เลยถามเฮ้ยไอ้เขยใหญ่ว่าซั่น ทำไมหน่อไม้มันถึงแทงโผล่พื้นดินวะ <laughs> พ่อเฒ่าถามนะลูกเขย โอ้ยพ่อ ก็ดูสังเกตดูสิปลายมันแหลมมันก็แทงโผล่พื้นดินสิ จริงของเองเว้ย บักทิศแต่บักเขยหน่อยว่าโอ้ยมันใจเสมอไปหรอกพ่อเอ้าทำไมอ่ะ ดูอย่างเห็ดสิพ่อมันไม่มีปลายแหลมอยู่แทงโผล่พื้นดินเลยวะนะ บักทิศว่า จริงของเองเว้ยพ่อ ย่างไปอีกบาทนึง ผู้พ่อก็เลยอยากคิดขี่เรือ เที่ยวน้ำคลองน้ำแม่น้ำนะ ก็เลยไปหาเรือมากก็ส่วนบักเขยหน่อยเขยใหญ่ ลงผู้พ่อเฒ่านั่งหัวเรือเนาะเขยหน่อยเขยใหญ่ซอยกันพายบาด พายไป พายไปเนาะ บาดนี้เราเลยเห็นห่านบาดอันพ่อใหญ่อันนี้ เห็นห่านลอยมาเป็นฝูงกับลูกมัน เฮ้ยไอ้เขยใหญ่ ทำไมห่านมันลอยน้ำได้วะ เอาปีกมันมีปีกมันก็ลอยได้สิพ่อ บักทิศมันเลยตอบโอ้มันไม่เสมอไปหรอกพ่อ เอ้าทำไมแม้แต่ขี้ควายแห้งไม่มีปีกมันยังลอยน้ำได้เลย เบิ่งดูแล้วความฉลาดของมัน บักเขยน้อยบักทิพย์ลูกสบาย แพ้สองเลยเด้ยายเขยใหญ่ แพ้สองแล้ว บัดขี่ไปอีกบาด เพิ่นไปเห็นนั่นหู้อยู่ตะลิ่มฟังอะนะมันเหลื่อมนะยาย เหลื่อมมัดเลยนะ เฮ้ยไอ้เขยใหญ่ว่าซั่น เอ็งว่ารูอะไรวะ ทำไมปากรูมันถึงเหลื่อมมันเชียวเว้ย มันคงจะเป็นรูสัตว์อะไรสักอย่างละพ่ออาจจะเป็นตัวเหี้ยตัวอะไรวิ่งเข้าวิ่งออกมันก็เลยเลื่อมมันแพร่อย่างนั้น น่าจะใช่จริงของเองอะไร บักทิพย์มันก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่หรอกพ่อมันไม่เสมอไปหรอก ก็ดูอย่างหัวพ่อที่ล้านไปทั้งครึ่งหัวยังเรื่องมันแพร่มีสัตว์อะไรวิ่งเลย เฮ้ย
โอ้ยเนาะ
สรุปผู้ใดสิได้มุ่นมั่งใหญ่ ฮะตัดสิน ระหว่างเขยใหญ่กับเขยน้อย บ่แล้ว
เลยไงนะ
โอ้ยบักทิศสิได้พอแห้งแล้วนะ มันไปท่วงหัวพ่อเฒ่ามัน พ่อใหญ่นี่ก็สูนจนหน้าแดงปัญญักสดน้ำร้อน เอ้ยตายแล้ว ท่วงใส่บ่ท่วงท่วงหัวพ่อเฒ่า เอ้าโอ้ยฟังปานนี้ยังบ่ลุกอยู่ติเดี๋ยวนี้
เงียบ
อุ้ย โอ้ย
ตี ตีหนึ่งกว่าแล้ว นอนหัวอยู่
เอานอนซะอันนี้นอน บ่ปลุกดอก นอนสวดโลด แล้วไปอ้างโง่บ่าเมื่อเฮือนน่ะ เป็นไงยายม่วนบ่สวดมนต์สวดพุทธาภิเษกจะเป็นม่วนคัก แต่สวดนะโมบ่แล้วกูใส่จนสอดแจ้ง
นอนหัวอยู่มันก็มี
โอ้ย โมนำกันฮู้จักบ่ตายเขาก็บ่ปากเพราะว่าต่างคนต่างนอน
นอนหัวอยู่
ปากก็บ่ได้เพราะว่าเชื่องสนกันบ่มิด เจ้าเหยียดข้อยก็เหยียดคือกันแล้ววะติ อันยายอันค่ำบางปูนข้างนั้นมันแข็งหรอวะ
ดึก ดึกมาหนาวค่ะ แต่เป็นฮ้อนฮ้อน ดึกมาหนาว
เอาบาดนี้สิพายาวต่อได้บัดนี้ บทพิเศษเนาะแล้วค่อยต่อเมตตาใหญ่ อันพ่อกับแม่เฮามันทำวัดเสาร์ก็สิพาทำวัดเสาร์ต่อนะ
ธรรมะใหญ่
หัวแห้งเลยได้ย่ายตับฟงออกดี
โอ้ย ตับสิทางใดสิฟงออก ปูนะ อืม ตีหนึ่งกว่าแล้ว
ถ่วงหลวงปู่ในเด้อกับเพิ่นเฮาหิวนอน บึบลงหันไปเบิดได้มื้อเจ้า
<laughs> ปู่นั่งอยู่โต๊ะ
ประคองเทียนช่วยหลวงปู่
จากโต๊ะ เฝ้าถังน้ำมนต์ จากโอ่งมั้งนี่โอ่งน้ำมนต์
เอาเปิดหนังสือคู่มือพุทธบริษัทมา
สวดพุทธาภิเษกบ้านขามบรรทาวัด
หน้าได้น้อบาท
ตำบลค้อใต้อำเภอ
เอาหน้า 91 91นะ
สว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร มีแม่ชีทั้งหมด
สิภาวาสาเนาะลังแม่ก็อ่านบ่ทัน
315 คน พระ
แต่ว่าพยายามจับจังหวะให้เป็นได้ย่ายคันจับจังหวะใดสวดสิม่วนนี่เด้
115 รูป
สิม่วนในใจเจ้าของหั่นแหละ ฝ่ายนะ ฝ่ายดึงลงมากันทางโมก็ระวังเนี่ยล่ะผู้ยามก็ได้ ของมันปึ๊บปึ๊บปั๊บเลยเนี่ยนะลงหมดทั้งยวงเลยนะ ที่โธ่ใหญ่จุ่ม 3-4 เส้นได้ โอ้ ครับเดี๋ยว
<laughs>
เอาโหลดใหญ่มันหลายอยู่ดอก
เหมาเบิด 3-4 เส้น เหมาเบิดแล้ว หมุนรอบหัวเลยนี่
อันอีแม่คนโบราณเพิ่นว่าจังซี่เด้ บัดบ่นุ่งย่างใหม่ลงตียังหักทอง มันบ่เครือหญ้าป้องลงตองมันบ่เพ่เพิ่นว่า บัดไฟหลายๆเส้นร่องเบิ่งซั่นแล้วมันสิขาดง่าย ของบ่จักหนึ่งโหหน้าเขียว
หาแต่แนวเว้าก็ห่วง
เห็นแล้วเนาะ เคยสวดประกอบ
ตื่นละ ตื่นละมั้งห่วงเออ
กุศล ธัมมังกุศล ธัมมังอัมพยากันตังธัมมัง กุศ
ยาย
ล
ยายนี่นอนมาตื่น
ยัสมิงสัมมาเยโลกุตตรังชาดังภาเว ตินิยานิกังอัมบัญจยคา
เอาเพิ่นสวดแล้วบ่
มิงเต
สวดแล้วบ่
ติงกังตาดังปะหา ดานยัมปั ธัมมา ยัมโพธิยามปัตติยา
ยาย เพิ่นสวดกุศลธรรมาแล้วเด้ยาย
วิเว เจ ว
เพิ่นสวด
กา เบ
กุศลธรรมาแล้วเด้
กิปันธรรมังจา ดัง
ตื่นเด้อเจ้า
อุป สัมปัญจวิหารติ ตุ ขา ปฏิปทังทันทังเบญจังทุกขา ปฏิปทังกิมปังเบญจังสุขา ปฏิปทังทันทังเบญจังสุขา ปฏิปทังกิมปังเบญจังตัสสมิงสัมมาเย ปันโส ติอาเว เก โป โหติเม ธัมมากุศ
ตัวใด
ลังกันตัมเม ธัมมากุศ
นี่บ่
ลายัสสมิงสัมมาเย
งานนี้มีบ่
โล กุตรัง จา ดังอา เว ตินิยานิกังอัมปัญจยคามิงติทิกันตา ดังปังหา ดานยัมปันธัมมา ยัมปุ มิยัมปันติยา ตังกัมวิจารานังโวปัสสัมมาตุติยัง
บ่มี
ตติยังจา นังจันตุนทังจา นังปันธรรมังจานังปัญจมัง
บ่แม่น
จา นังอุป
บ่มีบ่แม่น
สัมปัญจวิหารติตุ ขา ปฏิปทังตันทังเบญยังทุ ขา ปฏิปทังกิมปังเบญยังสุขา ปฏิปทัง
สันท่า
อันทังเบญยังสุขา
สัน
ปฏิปทังกิมปังเบญยังตัสสมิงสัมมาเย ปันสวง ติอาวิ
อันที่เตยย่างเตยย่าง
เก
มันอยู่สมุทรพุ่น
โป โหติเม ธัมมากุศลังกันตเม
บ่มีในแบบ สันเตเตยย่างเตยย่าง
ธัมมา กุศลายัสสมิงสัมมาเยโล กุตรัง จาดังปา เว ตินิยานิกังอัมปัญจยคามิ ติทิกันตา ดัง ปัง ดายังปันธัมมายังปุมิยังปันติยาวิเวเจวังกาเมยิปันธัมมังจา นัง อุปสัมปัญจวิหารติโต คา ปฏิปทังทันทองเป็นยังสุญญตังทุกขา ปฏิปทังเขมปาเป็นยังสุญญตังสุขา ปฏิปทังทันทองเป็นยังสุญญตังสุขา ปฏิปทัง ปา เป็นยังสุญญตังตัสสะมิสัมมาเย ปันสวง ติอาเว เก โป โหติเม ธัมมากุศล กตะเม ธัมมา กุศล ยัสสมิงสัมมาเยโลกุณตรังจาดังปาเว ตินิยานิกังอัมบัญจยกาเมงเต ทิกันตานังปะหานา ยังปัตตัมมายังปุ เมยังปันติยาวิตังกวิจารานังบุปัสสัมมาทุติยังจานังตติยังจานังจตุทังจานังปัทมังจานังปัญจมังจา นังอุปสัมปัญจวิหารติโต คา ปฏิปัทังทันทา เบญยังสุญญตังทุกขา ปฏิปัทังเก ปะเบญยังลุญญตังสุขา ปฏิปัทังทันทาเบญยังสุญญตังสุขา ปฏิปัทังเก ปะเบญยังสุญญตังบัสสมิสัมมาเยปันสวง ติอาเว เก โป โหติเม ธัมมากุศล กันตเม ธัมมา กุศ ลายัสสมิงสัมมาเยโลกุตตรังจานังภาเวตินิยานิกังอัมบัญจยกามิงเด ทิกันตานังปังหานายังปันตัมบัญยังโพ มิยามปันติยา วังกาเบหิปันธัมปัญจานังอุปสัมปัญจวิหารติโต กา ปฏิปทังทันทางเบญยังอัมปะเบหิตังโต คา ปฏิปทังกิมปังเบญยังอัมปะเบหิตังโส คา ปฏิปทังทันทางเบญยังอัมปะเบหิตังโส คา ปฏิปทังเกมปังเบญยังตัส อิตังตัสสะเม สัมมาเย พันสวงติอาเว เก โป โห ติเม ตัมมากุศล กันตัมเม ธัมมา กุศลายัสสะมิงสัมมาเย โลกุตตรังจานังภาเว ตินิยานิกังอัมบัญจยกามิงเด ทิงกันตาดังปังหา นายังปันตัมมายังปวงเบยังปันติยาวิตังกวิจาราดังโวปัสสัมบาตุติยังจา ดังตติยังจานังจตุทังจานังปันธัมมังจา นังปัญจมังจา นังอุปสัมปาจวิหารติโลกา ปฏิปันทังทันทังเบญยังอัมปะนิหิตังโต คา ปฏิปันทังเกมปังเบญยังอัมปะนิ หิตังสุขา ปฏิปันทังทันทาเบญญังอัปปนิหิตังสุขา ปฏิปันทังเกปะเบญญังอัปปนิหิตังตัสสมิงสัมมาเย ผ่านสวงโอมติอาเวเต โป โหติอิเม ธัมมากุสลากันตัมเบ ธัมมากุสลายัสสมิงสัมมาเย โลกุตรังจานังภาเวตินิยานิกังอัมปัญจยกามิงเทติกันตานังปะหา ดายัมปันธัมมา ยัมปุนปิยา
จบง่ายดอกเนาะนี่เนาะ
ปั ติยา
ผู้ชมจบก่อนเนาะ
วิวิเจ